สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ทนายสมเกียรติส่งกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนเผยบรรยากาศตึงเครียดหลังทนายตั้มถอนตัว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีที่ทางเพจ Facebook สิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการ มูลนิธิทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความว่าตัดสินใจถอนตัวจากการเป็นทนายคดีลุงพลเนื่องจากความคิดเห็นไม่ตรงกันแต่ไม่ได้มีปัญหาหรือผิดใจอะไรกัน ด้าน ทนายสมเกียรติโรจนะวรกมลทนายความได้ออกมาไลฟ์สดในช่อง YouTube บอกว่าหลังจากทีมทนายได้ถอนตัวคดีน้องชมพู่วันนี้แต่ละฝ่ายตึงเครียด YouTube แต่ละช่องมีความตึงเครียด FC ของลุงพลป้าแตนก็มีความตึงเครียดรู้สึกเสียใจและผิดหวังอย่างแรงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทำไมมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ ลุงพลป้าแตนและฝากข้อคิดหรือแนวความคิด อย่างหนึ่งสำหรับลุงพลป้าแตนว่า อยากจะขอให้ลุงพลป้าแตนเรียกสิ่งหนึ่งกลับมาให้เร็วที่สุด ก็คือเรียกสติให้กลับมาเร็วที่สุด เรียกขวัญกำลังใจของตนเองหลังจากเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ผมเชื่อว่าในช่วงแรกแต่ละคนก็จะต้องช็อกตกใจลุงพลป้าแตนก็ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด วันนี้ทางทีมงานทนายได้ถอนตัวออกไปโดยอ้างเหตุผลว่า มีความคิดไม่ตรงกัน กับทางลูกความซึ่งก็เหตุผลของเขาซึ่งตรงนี้ไม่ก้าวล่วงส่วนตัวเราเองก็เป็นทนายความในคดีลุงพลป้าแตนเหมือนกันเราเองต้องดำเนินการทำหน้าที่ของเราไปให้ดีที่สุดเต็มที่ ส่วนหนึ่งจากความขัดแย้ง ของทางกลุ่ม FC ทั้งสองฝ่ายที่มีการด่าทอกันขึ้นมาตามที่ปรากฏและส่วนหนึ่งก็คือ สตังค่าจ้างต่างๆที่มีการให้ข้อมูลไม่ตรงกันทั้งสองฝ่ายตามที่มีช่องต่างๆวิเคราะห์ไว้สุดท้ายแล้ว ทำอะไรไม่ได้เราได้แต่นั่งฟัง เพราะปัญหาที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่คดีความของผม ก็ เป็นได้แค่เพื่อนและให้กำลังใจลุงพลป้าแตนจึงได้ฝากคลิปนี้ ไปให้ถึงลุงพลป้าแตน ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระลงสมบุญได้โพสต์ข้อความมาดังนี้ครับ ก็แค่ละครของเด็กให้แม่ปลอบใจ เด็กทุกคนเวลาอยากได้ของเล่น ของกินหรือเงินจะอ้อนหรือร้องไห้ประท้วงด้วยวิธีต่างๆเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการถ้าพ่อแม่ไม่มีเงินอาจมีคนที่เห็นสงสารยื่นเงินให้ซึ่งอาจมากกว่าราคาของนั้น ถ้าเด็กโลภมาก จะเอาเงินที่ เกินเก็บไว้เองไม่ให้พ่อแม่ เด็กโลภมาก นี่ก็ไม่ดีเพราะนิสัยจะติดตัวจนโตใหญ่ ก็จะไปอมเงินเด็ก ข่าวทนายษิทรา ถอนตัวคดีที่กกอก เหตุใหญ่มาจากเงินบริจาคช่วยค่าทนายจาก FC ลุงพลที่โอนไว้จำนวนมากแต่ไม่ทราบว่ากี่แสนกี่ล้านเมื่อถูกทวงถามถึงยอดบริจาค เพราะถ้าเกินจำนวนจะได้แบ่งเป็นทุนเรียนให้ลูก2คนของลุงป้า ซึ่งจะดีมากๆเลยการถอนตัวนี้แค่แสดงละครเพราะยังมีขั้นตอนการ รอมชอมกันก่อนหรือคุยกันในศาล จุดหมายเพื่อต้องการให้ลุงป้าเอาใจหรือปลอบใจแค่นั้น สุดท้ายก็กลับมาดังเดิม รู้ทันหรอกน่าแผนนี้ ตื้นมากรู้ไหมขำๆ FC ลุงสบายใจได้เพราะแค่ละครยังมีทนายอีกเป็นหมื่น อยากเข้ามาช่วยลุงป้าซึ่งรออยู่แยะมากเลย ดังนั้นทนายคนเดิมคือษิทราไม่ไปจริงหรอกเป็นเพียงวิธีการธรรมดาที่อ่อนสุดๆเจรจาเสร็จก็แฮปปี้ มี YouTube ฝ่ายลุงไลฟ์สดดีใจที่ทนายถอนตัวจนออกนอกหน้าดีใจกับทนายกันใหญ่ งงจริงๆกับ YouTube ลุงหลายคนเหล่านี้ ท่านทั้งหลายงงเหมือนผมไหมเอ่ยภาพที่ลง เอามาจาก ปก YouTube ช่องต่างๆขออนุญาต สวัสดีครับวีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายสมเกียรติโรจนวรกมลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับมีสิ่งหนึ่งที่ลุงป้าต้องรีบเรียกกลับมาโดยด่วนและสำคัญมากคือสติขอเป็นกำลังใจให้ครับซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า อีกหนึ่งกำลังใจนะถัดมานะครับบอกว่าขอให้ทุกปัญหาผ่านไปด้วยดีนะคะถัดมานะครับบอกว่าขอบคุณพี่ทนายมากค่ะที่ให้กำลังใจลุงกับป้าถัดมานะครับบอกว่าหนึ่งกำลังใจให้กับป้าและลุงผ่านไปให้ได้ค่ะถัดมานะครับบอกว่าจากเยอรมันค่ะสวัสดีคุณทนายวันนี้มีความรู้สึกว่าเหมือนเราเห็นผึ้งแตกรังค่ะ มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงคะน่าเห็นใจน่าเศร้าใจจริงๆค่ะ สงสารน้องมนน้องโอมค่ะ ขอให้ลุงกับป้ามีสติอยู่กับตัวนะคะคิดและแก้ปัญหาอย่างมีสติและรอบคอบที่สุดค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะถัดมานะครับบอกว่า รักทนายค่ะอย่าทิ้งลุงกับป้านะคะถัดมานะครับบอกว่า ทนายดีๆแบบนี้หายากอย่าทิ้งลุงพลเด้อเป็นกำลังใจให้ค่ะถัดมานะครับบอกว่านิ่งเงียบ สยบทุกอย่าง อยู่เฉยๆเพราะเราไม่ได้ทำอะไรผิดถัดมานะครับบอกว่าถูกต้องค่ะท่านทนายต้องมีสติและจิตใจที่มั่นคงและที่สำคัญน้ำใจต้องมีให้กัน นึกถึงใจเขาใจเรายามที่มีใครสักคนเข้ามาช่วยเหลือเราถัดมานะครับบอกว่า คนคนหนึ่งเจอมรสุมอะไร หนักขนาดนี้และอดทนได้มากเท่านี้ต้องยอมรับความแข็งแกร่งถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะลุงป้าก็พบเจอแบบนี้มาตลอดตั้งสติถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วสู้ๆอย่าท้อนะคะ คนที่ เข้มแข็งจะไม่สนใจสิ่งแวดล้อมและเอามาตัดสินคนใกล้เคียง รักค่ะสู้ๆเพราะเราเดินได้ก็เพราะขาของเราสิ่งแวดล้อมคือสิ่งประกอบในการ เดินทาง ทางไหนที่ทำให้เราลำบาก และ ทุกข์ทรมานก็หาทางที่มันทำให้เราปลอดภัยและสะดวกในการเดิน ความคืบหน้าล่าสุด เปิดใจลุงพลเครียดทนายตั้มถอนตัวเผยโทร3สายไม่รับแม่ชมพู่เชื่อมีเบื้องหลัง ทนายรัชพลศิริสาครหนึ่งในทีมทนายของลุงพลได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุข้อความว่าทนายตั้มถอนตัวคดีน้องชมพู่สาเหตุจากความ เห็นไม่ตรงกัน กระทั่งทนายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนออกมาโพสต์ข้อความยืนยันการถอนตัวทำคดีให้กับลุงพลว่าวันนี้ผมและทีมทนายตัดสินใจถอนตัวจากการเป็นทีมทนายคดีลุงพลแล้วนะครับ เนื่องจากความคิดเห็นไม่ตรงกัน แต่ไม่ได้มีปัญหาหรือผิดใจอะไรกัน สิ่งหนึ่งที่ผมเงียบมาตลอดและปล่อยให้สังคมพูดกัน โดยแทบไม่มีใครปกป้องคือ ในการทำคดีนี้ ผมไม่ได้รับเงินเพื่อช่วยทำคดีแต่อย่างใด ทำด้วยใจล้วนๆ แต่มาถึงวันนี้ผมขอใช้เวลาของผมไปทำคดีให้กับคนที่เห็นคุณค่าดีกว่า และขอให้ลุงพลและป้าแตนโชคดีครับ ซึ่งล่าสุดนะครับ ชัยพลวิภาหรือลุงพลได้เปิดใจผ่านนักข่าวนะครับ โดยระบุว่า ตนยอมรับว่าหลังจากทนายตั้มออกประกาศถอนตัว ตนก็มีความกังวลโดยเฉพาะเรื่องการหาเงินในการจ้างทนายความ ส่วนตัวก็ยังยืนยันว่าไม่ทราบเหตุผลของการถอนตัว เนื่องจากก่อนจะประกาศถอนตัว ตนไม่ได้มีการพูดคุยกับทนายตั้มเลย ตั้งแต่กลับไปจากวันที่ขึ้นศาล วันนี้ลุงได้โทรหาทนาย3รอบ เพื่อสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ไม่สามารถติดต่อได้ ลุงยอมรับว่าที่ผ่านมาไม่มีวี่แววเลย ก็เครียดบ้างครับ แต่ต้องอยู่กับธรรมชาติ ส่วนตัวยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับที่มีการ เห็นพยานหลักฐานบนศาลลุงไม่ทราบว่าเกิดจากอะไร จากนี้ต้องดูเรื่องการหาทนายใหม่ รวมทั้งต้องมีโอกาสคุยกับทนายตั้มก่อน จึงจะมีความชัดเจน ซึ่งลุงไม่รู้จริงๆว่าทนายตั้มถอนตัวจากสาเหตุอะไร ลุงพลกล่าวทิ้งท้าย